สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิปค่ำแหน่จักหน่อยครับ <laughs> มาคือเก่าครับ มาใส่เบ็ดคือเก่า เหยื่อฮวกครับ มาหมายเก่าเด้อครับพี่น้อง หมายเถียงนา เถียงสังกะสีข้างหนองกุดแห่นี่ครับ หมายที่พอมันหมานแหน่เนาะครับ แต่ว่ามาแต่เว็นเด้ บ่ได้เปิดคลิปตอนเว็นเนาะ มาย้ายเบ็ดตั้งแต่เว็นหมดแล้วครับ ฟ้าวมา ย้านมีคนมาจองก่อน ก็แม่นอีหลีครับ เขาเจ้าก็ลงมานำก้นน้อยหนึ่ง ผู้ก็ย้ายเบ็ดแล้วก็เข้าบ้าน แต่งของมาเรียบร้อยครับ เข้าบ้านไปแต่งของมาแล้วก็ <coughs> มาเสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ ใส่สองหม่องคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ปลาก็สวบดีอยู่ครับ แต่ว่าอุปสรรคนิดนึงก็สิเป็นลมกับฟ้าเหลี่ยมอยู่ข้างหลังนี่ครับ ฟ้าเหลี่ยมมาแล้วครับ มันก็เอามา 3 มื้อแล้วครับ ก็สิย้านแต่มันตกครับมื้อนี้ <laughs> ปลาก็สวบดีอยู่ครับ แต่ว่ามันกินเรื่องกินเบ็ดบ่ก็จั่งใดเฮาก็ไปลุ้นกันครับ ฝากแม่พี่น้องที่รับชมครูโอนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ ซับสไครบ์ครูโอเป็นกำลังใจนะครับ ทุกไลค์ทุกการเบิ่งของพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของครูโอครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงครูโอให้ด้วยครับ เดี๋ยวจักหน่อยครูโอนั่งเซาเมื่อยแล้วนะครับ เพิ่งเสียบเหยื่อมาแล้ว แต่ก็สิไปลุ้นกันครับว่ายามรอบแรกจะหมานบ่ครับ ยามแรกปลาเข็งครับพี่น้อง ว่าแต่ว่าเตรียม นี่ครับ ตัวปลาเข็ง หนึ่งแต้มแล้วครับ ได้ปลาเข็งต้องฮูดซิปดีๆ <laughs> ฮอดหม่องแล้วบ่เห็นซ้ำปลาเข็ง ปีน เก็บปีนถุงไผ่เก่งขนาดเนาะ คันนี้ครับ นี่ครับ เบ็ดเข้าป่าครับ อยู่บ่เนาะ เบ็ดไปอยู่ในป่าแหม มีตีนครับ ตีน อยู่ ใช่ล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ อยู่ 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 ใช่เนาะ ใช่เนาะ โอ้ หลุด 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 อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ มันพันหญ้า พันหญ้าครับพี่น้อง เห็นบ่ ตัวปลาครับ เออ ไปทางโคก ไปทางโคก มันสิหลุด เกาะตาเพิ่นเด้นี่ ออกให้บ่เนาะ ครับ ไซส์งามครับนี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวย มาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ เพิ่นเกี่ยวครับ มาสายกว่านี้หลุดครับพี่น้อง พันไมยราบ ตัวนี้ลงไปเอาครับ บ่ซั้นหลุดครับพี่น้อง ไปเอา หลุดแท้ๆ ครับ บ่ซั้นหลุดแท้ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 ใจเย็นครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย หมายที่สองครับ แต้มแรกหมายที่สองเนาะ ยินคันทางหน้าก็ยังเสียงปลาสวบนี่แหละพี่น้อง เสียงปลาสวบเบ็ดนี่แหละครับ โอ้ ฟ้าวย่างมาเลย พุ้นน่ะ ปลาถืกเบ็ด ปลาถืกเบ็ด เสียงบ่แฮงครับ แต่บ่รู้โตซ้ำเด้พุ้นน่ะ เดืองยกๆ ยกๆ พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พูด วางของก่อน วางของก่อน เสียงตีน้ำมาแต่ไกลไหม พุ้นนะครับ คันจม อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ อยู่บ่ เสียบแน่น เสียบแน่น โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย ค่อยๆ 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 โอ้ย โอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ บักใหญ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง พี่น้อง บักใหญ่ บ่ได้ให้เบิ่ง ป๊อด เสียงแฮง ตั้งแต่ครูได้ปลาตัวเมื่อกี้ครับ เสียงปลาถืกเบ็ดแท้ว่าซั่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง ป๊าด พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่คัก ใหญ่คัก ไซส์งามเลยครับ ไซส์นี่ โอ้ บ่ได้ ตีเบ็ดอยู่ตามๆ อยู่ไหม โอ้ โอ้ย โอ้ย เข้าถุงก่อน เข้าถุงก่อนลูกพี่ นี่ เข้าถุงก่อนครับ เข้าถุงก่อน เรียบร้อยครับ โอ้ย บักใหญ่ครับ แต้มที่ 2 บักใหญ่เลย <laughs> เปลี่ยนเหยื่อครับหลังนี้ กำลังเสียบเหยื่ออยู่ เสียงปลาอีกแล้วครับ เสื่อมใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าด เห็นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย น่าจะถ่วง โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ หลุด อย่าหลุดเด้อ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หลุดซะเนาะ โอ้ย โอ้ย อย่าดึงเบ็ดมา ป๊าด บักใหญ่ มาครับ โอ้ย เหลืองอุยหุยอยู่บัดทีนี้ ว่ามันเสียงอิหยัง เสียงปลาติดเบ็ด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด งามคัก เหลืองอุยหุยอยู่บัดทีนี้ โอ้ ใสสวยเลย งามคัก งามคัก เก็บกันครับ เก็บกระทุงกัน พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เอา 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 พี่น้อง รอบแรกเนาะ หมายแรกกับหมายที่ 2 ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ครับ ได้ 5 แต้ม รวมกันสองหมาย หมายแรกได้ 2 แต้ม หมายที่ 2 ได้ 3 แต้มนะครับ นี่ครับ หมายแรก นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ ปลาค่องามครับ กับปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งแก้มนะครับ นี่คือหมายแรก มาเบิ่งของหมายที่ 2 ครับ บัดนี้ หมายที่ 2 ครับ หมายที่ 2 ได้ปลาค่อครับ นี่ครับ นี่ปลาค่อนะครับ แล้วก็สดๆ ร้อนๆ ครับ ปลาเสี่ยมใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาเสี่ยมใหญ่ นี่ 4 แต้ม 4 แต้ม นี่ครับ แล้วก็ปลาค่อใหญ่ครับ ใหญ่คักครับ โอ้ย พุ้นนะครับ พี่น้อง โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ โอ้ย <coughs> กายเคิ่งโลครับตัวนี้ ก็สิไปขังไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้อง คิดอยากปิ้งไส้กรอกไหมครับ มื้อนี้ก็ได้ไป พอดีไปตลาดก็เลยแวะซื้อไส้กรอกหมูมาปิ้งครับ น้ำลายไหล <laughs> ทั้งหิวข้าวแล้วครับ 4 ทุ่มแล้วครับ ไปปิ้งไส้กรอกกันครับ เนาะ ลองเบิ่งครับ มันสิสุกหรือมันสิไหม้ โอ้ย กินข้าว กินข้าว จ้ำแจ่วกับไส้กรอก แซ่บ
มาไป
<coughs> ครับพี่น้อง ถ้าฟ้าเหลี่ยมฝนตกเนาะครับ บางอย่างมันตกดอก เขาเอิ้นว่าขี้ตั๋ว ขี้เล็กจากหลอกอยู่ บ่ตก ถ้าเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งคันนี้ แต่ฟ้าเหลี่ยมนะครับตอนนี้ แล้วมาคันนี้ครับ ครับ คันนี้ คันล่มครับ โอ้ เห็นตัวปลาครับ คอครับ พันง่าไม้ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ดึงลงมาเลยครับ เดี๋ยวต้องไปเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ง่าไม้ โอ้ เข้าตา ครับพี่น้อง ดิ้น โอ้ เบิ่ง ดิ้นในปากบาดหมดแล้วครับ นั่นลงมา โอ้ นี่ครับ เสียงฟ้าฮ้องนี่แหละครับ ตัวอย่างครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องครับ โอ้ บ่ได้มายามปลาเลยครับ โอ้ หลังนี้มีดึงครับพี่น้อง มีดึง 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 มีดึงครับ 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 อยู่บ่น้อ มีดึง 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 ครับผม โอ้ อยู่ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ ของบ่ ของบ่ ติดบ่ ติดบ่ โอ้ นี่ครับ ใส่สวย ใส่สวย โอ้ย ใส่งามครับ ตัวนี้ใส่งามครับ ใส่งามเลยตัวนี้ ใส่งามครับ งามครับ งามครับ นี่ ใส่สวย พี่น้อง ใส่สวยคัก ใส่งามคัก พุ้นนะ โอ้ บ่ นี่ เข้าถุงครับ นี่ครับ ใส่งามเลยครับ นี่ครับ อุ้ย เข้าถุงครับ เข้าถุง พี่น้องครับ คันเบ็ดผมบ่เห็น <laughs> โอ้ พี่ คันเบ็ดหลุดไปพุ้นครับ เอ๊ะ อยู่บ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มันจะอยู่บ่ เฮ้ย ปลายเบ็ดมาทางพี้ครับ โอ้ย ขอเบิ่งกันเด้อครับ อันนี้มันจะอยู่ อยู่คู่โอบ่ โอ้ย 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 ขึ้นลงไปไกลแท้บ่ นั่นแหละ โอ้ หลุดพี่น้อง เบิ่งครับ เบ็ดถอน คันเบ็ดจนถอนหลุด หลังนี้อยู่คือเก่าครับ นะ เนี่ยอยู่คือเก่า นี่หลังสุดท้าย อู้ มีตี มีตี หลังนี้มีตีครับ นี่ครับ นี่ครับ มีกิน มีกิน ถอนอยู่คันพี่ โอ้ โอ้ ใส่สวย โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ คัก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  โอ้ โอ้ ต้องจับ ต้องจับ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด โอ้ เอา เคิ่งโลอยู่ดอกตัวนี้ โอ้ เสียดายตัวมันหลุด บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลย ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โอ้ นี่ครับ เกือบหลุดครับ เกาะแคมปาก โอ้ เออ <laughs> ครับ ปลดก่อน ปลดก่อน โอ้ กินเลิกแล้ววะ เอา เรียบร้อย หมายที่สองครับ รอบที่สอง โอ้ ใช้เวลาโดนครับพี่น้อง ถ้าฝนเซา แม่นเซาดอก ถ้าฝนเบิ่ง <coughs> บ่ตกซ้ำบัดทีนี้ เอ้า อุ้ย โอ้ มีดึง มีดึง พี่น้อง มีดึง เอ้า คาตาโบ คาตาโบ ผมคาตาโบ มีดึงครับ มีดึง มีดึง นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาก่อน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังครับ อยู่บ่เนาะ ดึงอยู่บางอย่างนี่ คันล่มจักหน่อย โอ้ ปลาค่อป๊อก ปลาค่อป๊อก นี่ครับ ใส่ป๊อกครับ ใส่ป๊อก ใส่ป๊อก นี่ครับ ใส่ป๊อก ใส่ป๊อก หนึ่งแต้มครับ นี่ หลังนี้กินครับพี่น้อง นี่ดึง จักเป็นปลาหยังครับ มีดึงอยู่ โอ้ย ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง นี่ครับ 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 สวยๆ สวยๆ ครับ สวยๆ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็ง นี่นะครับ เด่นครับ แต้มที่สองครับ หมายที่สอง แต้มที่สอง โอ้ ใส่คันนี่ ห้าคันครับ ห้าหลังครับ เบ็ดห้าหลังครับ ยามมาแล้วสาม ได้สองแต้มครับ รอบนี้ หมายที่สองนี่ครูใส่สองคันแท้ครับ อ้อมบวกครับ ใส่อ้อมบวก ครับพี่น้อง หลังนี้มีดึง อู้ ปลาเสี่ยมอีกแล้วพี่น้อง เสี่ยมอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ครับ ครับ โอ้ เบ็ดคือของนี่เนาะ พี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ย เสี่ยมใหญ่แล้วครับ เสี่ยมใหญ่ โอ้ หลังนี่หมานปลาเสี่ยมครับ หลังนี่ ได้ปลาเสี่ยมสองตัวครับ หลังนี่ โอ้ คัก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  นี่ครับ พี่น้อง หลังนี่ โอ้โห นี่ครับ ตัวปลาเสี่ยมครับ โอ้ เบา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  โอ้ หลังนี้หมานปลาเสี่ยมสองตัวแล้วครับ หลังนี้ เปิดถุง เปิดถุง เนี่ย เรียบร้อยครับ หลังนี้มีดึงยุดยุดยุดอยู่ น่าจะเป็นปลาน้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอ้ ยุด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  โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง เข็งใหญ่ เข็งใหญ่ โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดบ่ บ่หลุด นี่ครับ เข็งบักใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว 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 ฮะ เอาไปเบิ่งครับพี่น้อง ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย เข็งตัวนี้ พุ้นนะ ใหญ่ใหญ่ ปลาเข็งนี่ใหญ่คัก ใหญ่ครับ ปลาเข็งตัวนี้ใหญ่แฮง ใหญ่คักพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง บักใหญ่เลยครับนะ โอ้ย เอา โอ้ เอา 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 เซาดิ้นลูก เซาดิ้น มันสิแทงมือคน บักใหญ่เลย เข็งตัวนี้ โอ้ย เอา เข้าถุง คันนี้มีจมครับพี่น้อง นี่ แน่นๆ ครับว่า อู้ เป็นหัวแล้วครับ ปลาค่อ โอ้ แน่นแท้ โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายซ้ำครับ ติดหญ้าครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เราอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ โอ้ย เอ้า มีหนวด มีหนวด เอ้า โอ้ย เหลืองอุยหุย เหลืองอุยหุย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก ว้าย เฮ้ย เหลืองอุยหุยเลยครับ เหลืองอุยหุยเลย นะครับ ตัวปลาดุกครับ อ้าว เหลืองครับ เหลืองอุยหุย ถ่วงแต่เมื่อคืนเลยครับว่า มาใส่ คือบ่เห็นปลาดุก บ่เห็นปลาดุกอีกตัวอยู่ แม่นอีหลีครับ บัดนี้ โอ้ย งามครับ เหลืองอุยหุยครับ เดี๋ยว ต้องทำการหักเงี่ยงก่อนครับ ต้องหักเงี่ยงออก ว่าอันตรายครับ นี่ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ อยู่เฉยๆ ลูก อยู่เฉยๆ เรียบร้อย โอ้ งามครับ เหลือง เหลืองอุยหุยอยู่ สวยๆ แบ่งเคิ่ง แบ่งเคิ่ง วัดเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง วัดเคิ่งหนึ่ง เอ้า อุ้ย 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 ข้าต่อ อารมณ์ดีตอนเช้า มี ถ้าเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ใส่ละ ตั้งดีๆ ก่อน ตั้งดีๆ ก่อน มีดึงครับ มีดึง มีดึง มีคันครับ คันดึงไปนี่ครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ เอา คือตึงจังซี่ โอ้ย อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ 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 โอ้ย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง คอบ่คอ นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน นี่ครับ ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาคอครับ ใส่สวย ใส่สวย นี่ครับ ใส่สวย ใส่สวย ปลาช่อนนะครับ ปลาคอ ใส่สวยครับ โอ้ มันงามเลยครับพี่น้อง ใส่งามครับตัวนี้ สวยเหลือเกิน นี่ครับ งามๆ เลย ครับผม หมายที่สองครับ อู้ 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 มีดิ้น มีดิ้น พี่น้อง มีดิ้น มันคือสั้นแท้เนาะพี่น้องเอ้ย หาหม่องตั้งกล้องก็บ่ได้ครับ สั้นแห้ง ครูสิพยายาม <laughs> ตั้งให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มันก็สั้นแห้งเถอะบุ ครับ หญ้าพันกันล่ะครับ หญ้าพันอุ่มๆอยู่ แต่บ่รู้สิอยู่จั่งใด มันสิอยู่บ่อยู่ โอ้โห ส่งดึงแฮงแท้วะ โอ้ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย อึ๊บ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  โอ้ ใส่งามเลยครับ โอ้ ต้องจับเอาเด้อครับพี่น้อง ต้องจับครับ ต้องจับ อย่ามันหลุด อึ๊บ น่ะ โอ้ สิหลุดแล้วครับ ติดแคมปากครับพี่น้อง จะหลุดแล้ว บักใหญ่เลยครับ มา มัน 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 ฮะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ใส่งามครับ ใส่งาม บักใหญ่ครับ บักใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ย ครู ย้ายเบ็ดมาใส่แล้วครับ เมื่อคืนนี้ จะหลุดแล้วพี่น้องนี่ครับนี่ เหลือน้อยเดียวครับ ขันมาบ่ทันนี่ครับ โอ้ นี่ครับ หลุดละ นี่ครับ ใส่งาม ใส่งาม งาม งามหลาย งามคลักคลักเลย ลงมา <laughs> หม่องเก่าครับพี่น้อง หลังเก่าอีกแล้วครับ วันนี้ปลากระแยงครับวันนี้ <laughs> เมื่อคืนได้ปลาเสี่ยมสองตัว รอบนี้ปลากระแยงครับ นี่ครับ ปลากระแยง ถือฮอดปลากระแยงครับ แยงฮวกวันนี้ เอา ใส่พี่น้องมึงดู มึงดูปลากระแยงครับ ถือฮอดปลากระแยงครับ ปลากระแยง โอ้ กระแยงไข่พร้อมครับพี่น้อง นี่กระแยงไข่ครับ <laughs> เครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่ง วัดเครื่องหนึ่ง กรรมการเครื่องหนึ่ง ครับพี่น้อง <coughs> มาหมายที่สอง ได้แต้มปลาค่อใหญ่แต้มหนึ่งกับปลากระแยงนะครับ ครับ หมายที่สอง นี่ครับตัวปลา ครับ กับปลากระแยงตัวหนึ่ง ซุมที่เหลือนี่ไทย เดี๋ยวครูกลับบ้านจะถ่ายให้เบิ่งครับว่าได้หลายส่ำใด เพราะว่าอันที่ออกมันบ่มีหม่องใส่ครับ มื้อแลงก็สิมาหมายเก่านะครับ ครูโอบ่ได้เก็บเบ็ดนะครับ ก็เอาซักไว้หม่องเก่าครับ เสียบไว้หม่องเก่า มื้อแลงก็สิ ถ้าได้แมงก็สิเอาแมงมาใส่ครับ ถ้าบ่ได้แมงก็สิฮวกคือเก่าครับ ก็สิลองเปลี่ยนเหยื่อ เพราะว่าใส่ฮวกหลายมื้อแล้วนะครับ ย้านมันเรื่องเหยื่อ ย้านบ่กินอีกนะครับ โอ้ ก็สิกลับก่อนนะครับ มื้อนี้แดดออก <laughs> ตื่นสวย เมื่อคืนนอนดึกครับ มายามเบ็ดสวย <coughs> จั่งใดก็พี่น้องก็กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ ให้เป็นกำลังใจครูโอนะครับ การทำคลิปนะครับ ครูโอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ บรรยากาศบ้านนานะครับ การหาอยากหากินบ้านนอกบ้านนาเฮามันเป็นจั่งใด มื้อนี้ครูโอขอกลับก่อนครับ สวัสดีครับ ผลงาน